ได้มาสักทีนะครับกับรองเท้าคู่นี้นะครับ เดี๋ยววันนี้มาเปิดกล่องพร้อมๆกันนะครับ Nike ZoomX Alphafly Next Percent ครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ TonixTV อีกครั้งนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องที่ผมเอารองเท้าทุกๆคู่นะครับที่ผมมีที่ผมได้ลองใช้เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ เพื่อให้ทุกคนไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรองเท้าของตัวเองนะครับ วันนี้มีโอกาสได้ มาสักทีนะครับกับคู่นี้นะครับ alphafly next percent นะครับ CEO อนุมัติให้ซื้อได้แล้วนะครับ ก็เลยขอมีรองเท้าสุดๆ อีกสักคู่หนึ่งนะครับ คู่นี้นะครับของค่าย Nike เขานะครับ เดี๋ยววันนี้มาเปิดกล่องพร้อมๆกันนะครับผม ก็ถือว่ารองเท้าคู่นี้มาเป็นสมาชิกใหม่ของกล่องรองเท้าด้านหลังนี้นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของกล่องรองเท้า Keep Inbox สามารถแอดไลน์ด้านหน้าจอนะครับ แล้วบอกเขาว่าเป็นผู้ชมจาก TonixTV นะครับ ได้รับราคาพิเศษนะครับผม อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ 1 2 3 กล่องนี้นะครับเจ้า alphafly Next Percent รุ่นนี้เนี่ย เขาก็จะมีตัวถุงผ้าเนี้ยแถมมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นถุงผ้า Air Zoom อันนี้นะครับ เป็นถุงผ้าสีขาวนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ก็พับเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ เผื่อขายต่อนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเอาออกมาจากกล่องก่อนนะครับ หน้าตาของเจ้า alphafly Next Percent นะครับ อันนี้ที่ผมเลือกมาเป็นสี Hyper Violet นะครับก็จะเป็นสีม่วงผสมสีชมพู ผสมสีส้มด้วยนะครับ หน้าผ้าของเจ้า Alphafly เนี่ยเขาเป็น Atom Knit นะครับ ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้นะครับ Atom Knit เนี่ยเห็นมือผมไหมครับข้างหลังเนี่ยสามารถสะท้อนแบบคือมันโปร่งแสงมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการระบายอากาศผมว่า ดีแน่ๆนะครับของตัว Atom Knit เขานะครับ อันนี้คือเอาตัวดันทรงออกแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้ย่นนะครับ ก็ยังเป็นขึ้นรูปเป็นทรงแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหน้าผ้าที่โปร่งแล้วยังมีเป็นทรงอยู่นะครับ ไม่ย่นนะครับ จับเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะสักๆหน่อยนะครับ จะไม่เหมือนตัว Vapor Weave ที่ผมมีกับ Vaporfly Next Percent นะ การสวมใส่ Heel Cup Heel Counter นะครับ รุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเนี้ย ก็จะ เป็นบางๆสไตล์ของ Nike เขาอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นบางๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีส่วนที่เป็นรองรับข้อเท้าเนี่ยที่เป็นนุ่มๆเนี่ยที่เป็นแพดตรงนี้เนี่ยอยู่แค่ส่วนบริเวณตรงนี้เท่านั้นนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นเบาๆอย่างนี้นะครับ ส่วนของลิ้นก็เช่นเดียวกัน ลิ้นก็จะเป็นลิ้นแบบบางๆนะครับ สไตล์ racing ซึ่งติดกับตัวรองเท้ามาเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ที่แปลกตาขึ้นมาหน่อย มันจะเป็นเชือกนะครับ เชือกของเขาเนี่ยจะเป็นเชือกแบบ เป็นหยักๆนะครับ ตัวหัวเชือกเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัว upper นะครับ สีชมพูม่วงนะครับ ก็สวยดีซิ่งดีนะครับ อันนี้นะผมว่าเชือกอันนี้เนี่ยน่าจะผูกเข้าไปแล้วเนี่ยรัดแล้วหลุดยากพอสมควรนะ เดี๋ยวจะไงเดี๋ยวลองอัปเดตนะครับว่าเชือกหลุดระหว่างทางหรือเปล่านะครับ ส่วนของการล็อกข้อเท้านี่ประมาณนี้นะครับ คือน่าจะล็อกข้อเท้าได้ดีนะครับ แล้วก็มี pull tab ข้างหลังเล็กๆ อันนี้นะครับ มีโฟม zoomx อยู่แล้วถ้าใครทราบเนี่ยก็คือโฟม zoomx เขานุ่มเขาเด้งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นคาร์บอน แล้วก็ยังมีตัว Zoom Air ตรงนี้นะครับ2 pot ตรงนี้นะครับ เชื่อว่าน่าจะช่วยทำให้เราพุ่งไปข้างหน้าได้นะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะไปลองวิ่งดูนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับ ยังไงกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะเวลาลงคลิปจะได้เห็นนะครับว่าคู่นี้วิ่งแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผม drop รองเท้าคู่นี้เนี่ยพื้นเขาด้านหลังอยู่ที่ 39มิลลิเมตรนะด้านหน้าอยู่ที่ 35มิลลิเมตรนะครับรองเท้า drop 4น้ำหนักของรองเท้าคู่นี้เนี่ยอยู่ที่ 197 กรัมเท่านั้นเองนะครับ กับเทคโนโลยีที่มีหมดนี่เลยนะ ทั้งโฟม zoomx แผ่นคาร์บอน แล้วก็ตัว Zoom Air 2 pot อันเนี้ย เบามากนะครับ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตไปลองวิ่งดูแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนของตัวพื้นยางด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นเหมือน Tempo Next Percent เนาะก็จะเป็นเหมือนเท้าม้าอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จะมียางแบบนี้นะครับ ซึ่งดูแล้วเนี่ยน่าจะทนกว่า ยางเขาดูหนากว่า Vaporfly Next Percent นะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับว่าใช้ได้กี่กิโลนะครับมาถึงคำถามของคลิปนี้เลยแล้วกันคำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าคุณคิดว่ารองเท้าคู่นี้นะครับ Alphafly Next Percent เนี่ยจะมีอายุการใช้งานอยู่ที่กี่ร้อยกิโลนะครับ ยังไงคนที่เคยใช้แล้วสามารถพิมพ์คำตอบมาได้เลยนะครับ ว่าคิดว่าอายุการใช้งานกี่ร้อยกิโลนะครับ หรือว่าใครที่ไม่เคยใช้เดามาก็ได้นะครับว่าคู่นี้น่าจะได้สักกี่ ร้อยกิโลนะครับ โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามเนี่ยมีโอกาสจะได้รับผลิตภัณฑ์จาก Always Dry นะครับผมยังไงตอบคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ถือว่าเอามาให้ดูหน้าตาสีใหม่ของเจ้า Alphafly ก่อนนะครับ สมาชิกใหม่ของทางบ้านนะครับ <laughs> รองเท้าคู่นี้ เดี๋ยวจะเอาไปวิ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับว่ารองเท้าคู่นี้เป็นยังไงบ้างนะครับโอเค อย่างนั้นเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไง เจอกันในคลิปครั้งหน้านะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพดี มีความสุขในทุกๆวันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ